Sharing love today แบ่งปันรักวันนี้ ใช้ทุกนาทีบอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ Sharing Love Today แบ่งปันความรักจนสุดปลายแผ่นดินโลก เรามาศึกษาพระวจนะบทเพลงซาโลมอน ในบทที่เจ็ดและบทที่แปด บทที่เจ็ด โอ้แม่ธิดาเจ้าชาย เท้าที่สวมรองเท้าของเธอช่างเรียวงามนี่กระไหลเรียวขาที่กึ่งเกลาของเธอ งามดุจอัญมณี ที่ช่างผู้ชำนาญได้เจียระไนไว้ สะดือของเธอดุจอ่างกลม ที่มิได้ขาดเหล้าองุ่นผสม ท้องของเธอดังกองข้าวสาลี ที่มีดอกลินลี่ปักไว้รอบ ถันทั้งสองของเธอดังลูกละมั่งสองตัว ซึ่งเป็นละมั่งฝาแฝด ลำคอของเธอประหนึ่งหอคอยสร้างด้วยงาช้างดวงตาทั้งสองของเธอ ดุจสระน้ำในเมืองเฮสโบน ที่อยู่ริมประตูบัตลับบิม จมูกของเธอเหมือนหอแห่งเลบานอน ซึ่งมองไปยังเมืองดามัสกัส ศีรษะของเธอ ประดับด้วยดุจดังภูเขาคาเมล กษัตริย์ก็ต้องมนต์เสน่ห์ด้วยมวยผมนั้นเออเธอช่างงามนัก เธอช่างน่ารัก ที่รักจ๋า เธอช่างสวยงามต้องตาเสียจริง สวดทรงของเธอ ดุจต้นอินทผลัม และฐานทั้งสองของเธอ ดังพวงอินทผลัม ฉันจึงคิดว่า ฉันจะปีนขึ้นต้นอินทผลัมนั้น ฉันจะจับกิ่งก้านเหนี่ยวไว้ขอให้ฐานทั้งสองของเธองามดังพวงองุ่น และขอให้ลมหายใจของเธอหอมดังลูกท้อเถิด และขอให้เพดานปากของเธอเหมือนเหล้าองุ่นอย่างดียิ่ง เจ้าสาว ให้เหล้าองุ่นไหลลินไปยังที่รักของดิฉัน ไหลไปตามริมฝีปากและฟัน ตัวดิฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของที่รักของดิฉัน และความปรารถนาของเขาก็คือตัวดิฉันที่รักของดิฉันจ๋า มาเถอะจ้ะ ให้เรามาพากันออกไปในท้องทุ่ง ให้เราพักแรมในหมู่บ้าน ให้เราตื่นแต่เช้าตรู่ไปยังสวนองุ่น ให้เราดูว่าเถาองุ่นมีดอกตูมหรือยัง หรือดอกของมันบานสะพรั่งหรือยัง ให้เราดูว่าต้นทับทิมมีดอกบานหรือยัง ณที่นั่นแหละดิฉันจะมอบความรักของดิฉันให้แก่เธอ ที่รักของดิฉันจ๋า ผลดูดาอิมส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปแล้ว ที่ประตูบ้านของพวกดิฉันมีผลไม้ทุกชนิดที่คัดสรรไว้ มีทั้งผลใหม่และผลเก่า โอ้ที่รักของดิฉัน ดิฉันได้เก็บรวบรวมไว้เพื่อเธอ บทที่แปด แม้ถ้าเธอได้เป็นพี่ชายของดิฉัน ผู้ได้ดูดูดนมจากอกแม่ของดิฉันก็จะดี เพราะเมื่อดิฉันพบเธอนอกบ้าน ดิฉันจะจุมพิตเธอได้ แล้วคนทั้งหลายจะได้ไม่ดูหมิ่นดิฉัน แล้วดิฉันจะได้เดินนำหน้าเธอ พาเธอเข้ามาในเรือนมารดาของดิฉัน ผู้ที่ได้สอนดิฉัน ดิฉันจะได้ให้เธอดื่มเหล้าองุ่นใส่เครื่องเทศ และดื่มน้ำทับทิมของดิฉัน แล้วแขนซ้ายของเขาจะช้อนศีรษะของดิฉันไว้ และแขนขวาของเขาจะโอบกอดดิฉันไว้ โอ้ เราบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย ดิฉันขอให้เธอทั้งหลายสาบานต่อเรามั่ง หรือกวางตัวเมียในท้องทุ่งว่า พวกเธอจะไม่เร้าและจะไม่ปลุกความรักให้ตื่น จนกว่าความรักจะจุใจแล้ว เพื่อนๆ ใครกันหนอที่ขึ้นมาจากถิ่นทุรกันดาร อิงแอบแนบชิดมากับที่รักของเธอ เจ้าสาว ดิฉันได้ปลุกเธอเมื่อเธออยู่ใต้ต้นท้อ ที่นั่นแหละ ที่มารดาของเธอได้เจ็บครรภ์เพราะเธอ ที่ตรงนั้นแหละ ผู้ที่เจ็บครรภ์ได้คลอดเธอ จงให้ดิฉันเป็นตราประทับอยู่ในใจของเธอ เป็นตราประทับบนแขนของเธอ เพราะความรักนั้นรุนแรงอย่างความตาย ความหวงแหนเหมือนแดนคนตาย และเปลวเพลิงของความรักนั้นรุนแรงเหมือนประกายไฟ น้ำมากหลายไม่อาจดับความรักให้มอดเสียได้ หรือแม่น้ำทั้งหลายไม่อาจจะท่วมความรักให้จมน้ำตายได้ แม้ว่าคนใดจะเอาทรัพย์สินในเย้าเรือนของตนทั้งสิ้นมาแลกกับความรักนั้น เขาจะถูกดูหมิ่นเกียดหยามอย่างรุนแรง เพื่อนๆ พวกเรามีน้องสาวคนหนึ่ง และเธอยังไม่เป็นสาว พวกเราจะทำอย่างไรกับน้องสาวของเรา เมื่อถึงวันที่เขาจะสู่ขอน้องของเรา ถ้าหากน้องสาวนั้นเป็นกำแพง พวกเราก็จะสร้างสันปราการเงินไว้ ถ้าหากน้องเป็นประตู พวกเราจะเอากลอนไม้สนสีดา ขัดบานประตูเสีย เจ้าสาว ดิฉันเป็นกำแพง ฐานทั้งสองของดิฉันเหมือนดั่งหอคอย เพราะฉะนั้นในสายตาของเขา ดิฉันเป็นดั่งผู้นำความพึงใจมาให้ ซาโลมอนทรงมีสวนองุ่นอยู่ที่เมืองบาอันอาโมน พระองค์ทรงมอบสวนองุ่นนั้นให้แก่ผู้ที่รักษาสวนเช่า ทุกคนต้องส่งเงินคนละหนึ่งพันแผ่น เป็นค่าผลไม้ สวนองุ่นของดิฉันเป็นของดิฉัน อยู่ต่อหน้าดิฉัน ข้าแต่ซาโลมอน เงินหนึ่งพันนั้น พระองค์เอาไปเถิด และผู้ดูแลผลไม้ในสวนนั้นก็เอาไปสองร้อยเถิด เจ้าบ่าว โอ้เธอผู้อยู่ในสวน พวกเพื่อนๆของเธอคอยฟังเสียงของเธออยู่ ขอให้ฉันได้ยินเสียงเธอ เจ้าสาว ที่รักของดิฉันจ๋า เร็วๆเข้าเถิดจ้ะ ขอให้เธอเป็นดั่งละมั่ง หรือกวางหนุ่ม บนภูเขาที่เต็มด้วยเครื่องหอมเถิด ท่านผู้ฟังรายการครับ การศึกษาพระวจนะบทเพลงซาโลมอน ไม่ใช่เป็นเรื่องเกี้ยวราภาสีนะครับ แต่เป็นเรื่องของพระคริสต์กับคริสตจักร นั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จงใคร่ครวญและศึกษาให้ถ่องแท้ แล้วจะรู้ว่าพระคำของพระเจ้า เป็นผลดีแก่ชีวิตของเราทุกๆคนที่จะเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตจากในยุคต้นจนถึงยุคปัจจุบันวันนี้ ที่จะเป็นพระพรแก่ชีวิตของท่านและในครอบครัว สวัสดีครับ